สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับหวยออมสินนะครับงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2565 กับช่องแทนเถิดเทิงนะครับผม หวยออมสินนะครับงวดที่แล้วออก 10291 นะ หวยออมสินแอดมินเตือนไว้นิดนึงนะครับผมถ้ามันออกอะไรจิ้มหวยรัฐบาลไว้ด้วยเนาะช่วงนี้รู้สึกว่ามันจะถี่จัดนะครับเผื่อบางทีนะมันไม่มีมุกออกก็จัดไปครับออมสินออกอะไรติดรัฐบาลไว้ถ้าเจ้า ถ้าเขารับอ่ะนะพูดเจ้าไปได้กะ นะครับผม
มัน
<coughs> ออมสินเด่นนะ วันนี้นะครับเด่น
หนีลงมาดูให้เธอดีกว่า
18เนาะ18
แกทำเยอะอะไรสักอย่างได้
มากับ 2 3 7
หลุดออกมาก็มาเล่นกับแกหลุดออกมาก็มาเล่นกับแก
9นะครับ18 12 13
แล้วแกมันต้องมี
17 19 82 83 87 89หลักร้อยนะครับผม6ครับ618นะครับ612 613 617 619 682ครับ683 687 689เน้น8นะครับ งวดที่แล้วออก8เอ้ย91นะ เน้นไปที่นะครับผม1828นะครับ38เนี่ยนะครับ618 628 638นะครับผม สำหรับหวยออมสินนะครับงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2565 อวยพรขอให้โชคดีครับเมื่องวดที่แล้ว71นะออก91งวดนี้ลองตามกันใหม่ครับเน้นสุดก็เน้น8นะครับ18 28 38ครับขอให้โชคดีครับสำหรับหวยออมสินงวดนี้ครับ